สวัสดีครับ สมาชิกช่อง SKE นะครับ เดี๋ยวคลิปนี้เราก็มาดูแต้ม 3 ตัวบนนะครับ ก่อนอื่นมาดูคำเตือนกันก่อนนะครับคำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อในการนำเสนอ แนวทางในการเสี่ยงโชค สลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับ ไม่สนับสนุนการพนันสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ เอสเอามาให้ดูแค่2งวดนะครับ งวดที่ 16 เดือน 3 66 นะฮะงวดที่แล้วนะครับ ได้เลข 470982 นะครับ หวยออก 873 นะครับ เข้าที่ 8 หลักร้อยนะครับ ต่อไปงวดหน้านะครับ วันที่ 1 เดือน 4 66 นะฮะ ได้แต้ม 692104 นะครับ เดี๋ยวเรามาดูทางเดินของสูตรนะครับ เดี๋ยวเรามาดูทางเดินของสูตร งวดแรกนะครับ 036548 นะครับ ออก 012 นะครับ เข้าแต้ม 3 นะครับ 036548 นะครับ ออก 196 นะฮะ เข้าแต้ม 6 นะครับ งวดที่ 3 369871 นะฮะออก 807 นะครับงวดนี้ผิดนะฮะ369871 นะฮะออก 417 นะครับงวดนี้ก็ผิดนะครับ 692104 นะครับ ออก 405 นะครับงวดนี้เข้าแต้ม 9 นะครับ งวดต่อไป 258760 นะครับ ออก 594 ครับ แต้ม 8 692104 ออก 583 นะครับ แต้ม 6 เข้าแต้ม 6 นะครับ 036548 ออก 332 นะครับ แต้ม 8 036548 ออก 703 แต้ม 0 นะครับ 703215 ออก 669 นะครับ เข้าแต้ม 1 นะครับ 147659 ออก 106 นะครับ เข้าที่แต้ม 7 นะครับ 147659 ออก 106 เข้าที่แต้ม 7 นะครับ 925437 ออก 789 นะครับ แต้ม 4 70312 215 นะครับ ออก 805 นะครับ เข้าที่แต้ม 3 925437 ออก 093 แต้ม แต้ม 2 นะฮะ 692104 ออก 196 แต้ม 6 นะฮะ 581093 ออก 519 นะครับ แต้ม 5 นะครับ 36981871 นะฮะ ออก 411 แต้ม 6 นะครับ 036548 ออก 147 417 นะครับ งวดนี้หลุดนะฮะ 814326 ออก 652 เข้าแต้ม 3 นะครับ 470982 นะครับ ออก 873 เข้าแต้ม 8 นะครับ งวดหน้า 692104 นะครับ 692104 แคปเอานะครับ แคปเอานะครับ ก็ฝากช่องด้วยนะครับ กด Subscribe กดกระดิ่ง กดติดตาม ไม่เลื่อนโฆษณาทิ้ง ก็ถือว่าให้กำลังใจแอดนะครับ จะได้มีคลิปดีๆ ลงให้เรื่อยๆ นะครับ ข้อมูลสถิติให้ โอเคนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าค่อยเจอกันครับ สวัสดีครับ